ไปยื่นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหก พนักงานประกันสังคมบอกว่าเขาจะจ่ายเงินบำนาญครับ บำนาญชราภาพให้ ห้า ปีค่ะ งงเหมือนกันนะครับ อ่า นี่เป็น อ่า คอมเมนต์หนึ่งนะครับ จากคลิปวิดีโอที่ว่าตัวบำนาญชราภาพนะครับ จ่ายให้ ห้า ปีจริงหรือนะครับ ซึ่งในคลิปนั้นนะผมบอกอย่างชัดเจนว่าเขาให้ตลอดชีวิตแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่เจอประสบการณ์แบบนี้แล้วก็พนักงานนะครับ บอกแบบนี้นะ สามารถที่จะเอาคลิปนี้ให้เขาดูได้หรือนะครับ ดูอินโฟกราฟิกนะครับ ให้เขาดูได้เลย ผมมีอินโฟกราฟิกนะครับของเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะครับ เว็บแท้นะ เว็บของจริงของแท้ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เป็นอินโฟกราฟิกนะครับ ในช่วงหนึ่งเป็นอินโฟเกี่ยวข้องกับเงินบำนาญนะครับ เงินบำนาญเบิกเงินบำเหน็จบำนาญกรณีชราภาพนี่ อินโฟตัวนี้นะครับ ผมเปิดให้ ซึ่งเรามาดูกันตรงนี้นะครับ เงินบำนาญชราภาพ เงินบำนาญจ่ายรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยต้องสมทบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะครับ ได้รายเดือนตลอดชีวิตเลยนะครับ นี่เป็นอินโฟกราฟิกของสำนักงานประกันสังคมเองนะครับสามารถเอาตัวนี้ยื่นให้เขาได้เลยว่า อ้าว อินโฟกราฟิกสำนักงานประกันสังคม เขาแจ้งแบบนี้นะ ทำไมคุณบอกว่าได้แค่ ห้า ปีนะครับ ของจริงมันได้ตลอดชีวิตเหรอ คือคำว่าบำนาญเนี่ย บำนาญเนี่ยคือเงินที่ให้ไปเรื่อยๆตลอดชีวิตนะครับ จนแก่เฒ่า เพราะฉะนั้นบำนาญมันไม่ได้ให้แค่ ห้า ปีแน่นอนอะนะครับ มันต้อง บำนาญมันต้องดูแลเราไปตลอดชีวิตสินะครับ มันถึงจะจะเป็นคำว่าประกันสังคมอีกส่วนหนึ่งนะครับ เงินคำว่าตลอดชีวิตนะครับ มันปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ในการคำนวณเงินทดแทนกรณีบำนาญชราภาพนะครับ ผู้ประกันตนจะได้รับบำนาญชราภาพจุดๆๆไปจนตลอดชีวิตนะครับ จุดนี้อีกนะครับ ได้รับไปจนแต่แต่ละเดือนจนตลอดชีวิตแล้วแต่นะว่าได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่ละคนมันได้ไม่เท่ากันอยู่แล้วล่ะ เพราะมันขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ส่งนะครับ แล้วก็ฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเองนะครับ เพราะนั้นผมเอามาเปิดให้ดูแบบนี้นะครับ เพื่อยืนยันแล้วก็มั่นใจว่า ผมมีหลักฐานที่จะกล่าวคำว่าคุณได้รับบำนาญนะครับ ใครที่ได้รับบำนาญได้สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพในส่วนของบำนาญประกันสังคม คุณได้รับนะครับ เป็นรายเดือนไปจนตลอดชีวิตอย่างแน่นอนนะนะครับ เพราะข้อมูลหลักฐานมันมีมาอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดมันมีข้อมูลที่เป็นเชิง เอ่อ ข้อมูลเป็นข่าวอะออกมาหรือมีการแก้ นะครับ มันต้องเป็นเรื่องใหญ่ที่แน่นอนแล้วผมต้องรับรู้แน่นอนว่า มันมีข่าวแก้ออกมาแล้วนะได้รับแค่ห้าปีนะครับซึ่งถ้าได้รับแค่ห้าปีมันไม่แฟร์นะครับห้าปีเท่าไหร่เองครับเท่าไหร่กันเองมันไม่แฟร์อยู่แล้วประกันสังคมควรจะเป็นหลักประกันนะครับหนึ่งในหลักประกันผู้สูงอายุหรือคนแก่อย่างเราเราท่านๆหลักประกันพนักงานที่เมื่อเราชราภาพลงแม้เราจะไม่มีนะครับในส่วนของเงิน เอ่อเงินจำพวกเอ่อเงินจำพวกกองทุนนะครับ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่ในบริษัทขนาดเล็กนะครับไม่ได้อยู่ในบริษัทขนาดใหญ่อยู่ในระดับ เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งอาจจะไม่มีสวัสดิการในเรื่องของ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่จะ support เรา นะแต่แน่นอนละประกันสังคมมีในส่วนของตัวบำนาญที่ช่วยเหลือผู้ประกันตนทุกๆท่านเพราะนั้นไอ้สิทธิประโยชน์เนี้ยนะครับมันคือสิทธิที่ทำให้พนักงานเอกชนที่ไม่มีสิทธิ์อื่นๆนะครับได้ ใช้เป็นหลักประกันในชีวิตในช่วงบั้นปลายนั่นเองนะครับเพราะนั้นมั่นใจได้ว่าสิ่งที่ผมเสิร์ชหาข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแล้วก็มาทำคลิปวิดีโอตลอดสองปีมาเนี้ยนะครับ มั่นใจแน่นอนว่าไอ้ข้อมูลเนี่ยถูกต้องรับก็ฝากกันไว้ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้ คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับหนึ่งการสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาดสองโฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสามบอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไป คุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับ สามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สามหัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วน คู่ดีลนะครับ ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ สอง ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่า เอ่อ สิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย